พุทธทาสกับเศรษฐศาสตร์ ความหมายของเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของสังคมศาสตร์ หมายถึงศาสตร์ที่ศึกษาการเลือกทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อบำบัดความต้องการของมนุษย์ซึ่งไม่มีจำกัดให้เกิดคุณค่ามากที่สุด จุดมุ่งหมายสนองความต้องการให้เกิดความพึงพอใจซึ่งเป็นเรื่องคุณค่าทางด้านจิตใจ พุทธทาสภิกขุ เป็นพระสงฆ์ปัญญาชนผู้ศึกษาด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่ ท่านเป็นผู้ศึกษาพุทธศาสนาและเผยแพร่ธรรมแบบคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา คือยุคสงครามเย็น ระหว่างค่ายทุนนิยมและค่ายสังคมนิยม ในขณะที่พระสงฆ์ส่วนใหญ่จะคล้อยตามแนวคิดกระแสหลักของชนชั้นนำผู้สนับสนุนทุนนิยม ท่านพุทธทาสเป็นนักคิดอิสระที่มองมองข้ามความขัดแย้งแบบสองขั้ว และมองว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าสังคมนิยมที่เราต้องหาทางช่วยกำจัดนั้นคือกิเลสของมนุษย์ คำว่าลัทธิทุนนิยม หรืออุดมการณ์เศรษฐกิจทุนนิยมตลาดเสรี หมายถึงการเน้นให้เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ทรัพย์สินที่จะลงทุนทำการผลิต เพื่อหากำไรสูงสุดตามกลไกของตลาด ส่วนสังคมนิยม หรือคอมมิวนิสต์นั้น เน้นการให้สังคมเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่กรรมสิทธิ์ปัจจัยการผลิตสำคัญร่วมกัน โดยผ่านรัฐหรือสหกรณ์หรือประชาคมต่างๆ เพื่อจะได้มีการวางแผนกระจายผลผลิต และบริวารให้เห็นประโยชน์กับประชาชนอย่างทั่วถึง เพื่อแก้ปัญหากดขี่ขูดรีดคนจน พุทธเศรษฐศาสตร์ พุทธเศรษฐศาสตร์ หมายถึงการประยุกต์แนวความคิดทางศาสนาพุทธเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ มาใช้อธิบายหลักการและแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ เป็นความเป็นแนวทางใหม่ในการทำความเข้าใจเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้มีข้อโต้แย้งมากมายอะไรนักเกี่ยวกับกระบวนการวิเคราะห์ที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันใช้อยู่ การนำเอาวิธีการอนุมานเชิงตรรกะเข้ามาใช้ในวิชาเศรษฐศาสตร์ เช่นเดียวกับการนำไปใช้ในวิชาอื่นๆ แต่ข้อสมมุติขั้นพื้นฐานบางประการเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักใช้ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างเพียงพอ นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักส่วนใหญ่มักไม่ได้ให้ความ
สาระสำคัญ หนึ่ง ความรู้ทั่วไปของพระพุทธศาสนาที่สัมพันธ์กับเศรษฐศาสตร์ ประกอบด้วยเนื้อหาสองส่วนคือ หลักพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์โดยตรง กับเครื่องมือหรือหลักสัจธรรมในพระพุทธศาสนาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาเศรษฐศาสตร์ เพื่อเกิดความสงบสว่างต่อชีวิตและสังคม พร้อมด้วยเสรีภาพเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์และความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเพื่อประสบกับความสุขที่มั่นคง สถาพรอันเป็นสุขสูงสุดตลอดชีวิต สอง หลักพระพุทธศาสนามีวิชาการของเศรษฐศาสตร์ระดับจุลภาค ได้แก่ การผลิต การบริโภค และการตลาด ทั้งที่เป็นเนื้อหาโดยตรง และนำหลักพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ในการวิเคราะห์หลักจุลเศรษฐศาสตร์ เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม สาม หลักพระพุทธศาสนามีวิชาการของเศรษฐศาสตร์มหภาค คือหลักเศรษฐศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยส่วนระดับในสังคม และระหว่างประเทศ ระหว่างชาติปัจจุบันและชาติหน้า ตลอดตรงสังคมในไตรภูมิ คือกามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ หรือการนี้เพื่อให้รู้จักการวางแผนชีวิตไปสู่ความมั่นคง มั่นคงในสุคติภูมิ พ้นจากทุคติภูมิที่เป็นไปด้วยความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิต หลักพระพุทธศาสนามีการพัฒนาเศรษฐศาสตร์เชิงบูรณาการโดยมีศูนย์รวมที่อยู่การพัฒนาจิตใจ มีการรู้จักใจกว้างและมีโยนิโสมนสิการในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจและให้ใช้กุศลที่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยอาศัยหลักสหประสานในทางเศรษฐกิจคือหลักการพัฒนาเศรษฐกิจต้องรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยประสานคุณภาพของจิตใจ สุขภาพกาย สิ่งแวดล้อม และสิ่งสังคมทุกระดับ ห้า หลักพระพุทธศาสนามีสัจธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหากิจเชิงระบบทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีกระบวนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยประยุกต์ใช้สี่ข้ออริสัจสี่คือ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจอย่างถ่องแท้ สอง ขั้นค้าหาสาเหตุของปัญหาเศรษฐกิจ สาม ขั้นกำหนดจุดมุ่งหมายการดับปัญหาเศรษฐกิจ สี่ ขั้นวางมาตรการและวิธีแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยใช้หลักสัมมามัคมีความเห็นถูกในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และมีการเลี้ยงชีพถูกต้องชอบธรรม
การต่อสู้ทางการเมืองระหว่างกลุ่มอุดมการณ์ซึ่งแตกต่างกันสุดขั้วนี้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อสองร้อยกว่าปีแล้ว ในประเทศไทยตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีผู้พยายามเสนอแนวทางสังคมนิยมอยู่บ้าง แต่ชนชั้นที่มีทรัพย์สมบัติมากและ ห่วงว่าทรัพย์สมบัติส่วนตัวจะถูกรวมเป็นของส่วนรวม จะปราบปรามและโจมตีผ่านระบบการเมือง การศึกษาสื่อต่างๆว่าสังคมนิยมเป็นเผด็จการที่ต้องการยึดอำนาจโดยใช้ความรุนแรง พุทธทาส ภิกษุมีจุดยืนที่ จะไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ดังข้อวิจารณ์ของท่านที่ว่า เพราะเกิดผู้อา เอารัดเอาเปรียบระบบทุนนิยม ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมาก จึงทำให้เกิดระบบที่คิดตรงกันข้าม คืออยากทำให้เสมอภาคกัน ที่เรียกว่าสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ จึงต้องเกิดคอมมิวนิสต์ขึ้นนั้น แสดงให้เห็นว่าท่านพุทธทาสเข้าใจ สัจธรรมทางสังคมมากกว่าคนไทยส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ซึ่งมักเชื่อและเข้าข้างฝ่ายที่มีทุนมีอำนาจบารมี หนุนหลัง การต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เกิด ให้ก่อความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยด้วยกันจำนวนมาก สงคราม ยุติลงได้เพราะฝ่ายรัฐบาลสมัยนายกพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมักนันท์ <laughs> เริ่มเข้าใจว่าการ จะแก้ปัญหาการ ลุกขึ้นสู้ของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างได้ผลนั้นทางรัฐต้องลดการกดขี่ข่มเหงประเทศ ประชาชนและ พยายามปฏิรูประบบเศรษฐกิจการเมืองให้เป็นธรรมและเป็นประชาธิปไตยขึ้น ปัจจุบันสงครามเย็นยุติลง สังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆ หมดบทบาทไปหรือมีลักษณะและปณีประนอมมากขึ้น ขณะที่ทุนนิยมโลกขยายตัวเป็นทุนนิยม ข้ามชาติเสรีหรือ ที่นิยมเรียกให้ดูหรูว่าโลก โลกาภิวัตน์ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแก้ปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศต่างๆได้ เป็นบางส่วนแต่ยังไม่ได้ดำเนินการปฏิรูปโครงสร้าง ทางเศรษฐกิจให้สมดุลและเป็นธรรม หรือมีการกระจายทรัพย์สินและรายได้ให้คนส่วนใหญ่เท่าที่ควร ประเทศไทยในปัจจุบันถึงเศรษฐกิจและเจริญเติบโต มีการผลิตและการค้นทันสมัย แต่เศรษฐกิจไทยที่เป็นทุนนิยมผูกขาดแบบบริวารของประเทศทุนนิยมศูนย์กลาง หรือแบบด้อยพัฒนา มีปัญหาความเหลื่อมล้ำต่ำสูง การเอารัดเอาเปรียบ และการทุจริตฉ้กฉนมากขึ้น แม้สังคมนิยมแบบเก่าคือวางแผนจากส่วนกลางจะล้าสมัยไป แต่ยังมีกระแสความคิดที่คัดค้านทุนนิยมอุตสาหกรรมผูกขาดอยู่ เช่น กระแสของการพัฒนาแบบทางเลือกที่เน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตมากกว่าวัตถุ การกระจายรายได้และทรัพย์สินให้คนส่วนใหญ่มากกว่าพัฒนาอุตสาหกรรมและการค้าที่ทำให้คนส่วนน้อยร่ำรวยขึ้น เศรษฐศาสตร์แนวพุทธ เศรษฐศาสตร์แนวอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากร เศรษฐศาสตร์แนวสังคมประชาธิปไตย อยู่ในกระแสทางเลือกที่คัดค้านการพัฒนาทุนนิยมแบบผูกขาด คัดค้านการหากำไรส่วนตัว และการบริโภคมากเกินไป จนทำให้คนอื่นๆไม่ได้รับส่วนแบ่งที่เป็นธรรม ส่วนทั้งทำให้สภาพแวดล้อมทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมเสื่อมทรามลง แนวคิดของพุทธศาสนาที่เน้นการกินอยู่แต่พอดี ไม่บริโภคเกินพอดี ไม่โลภเป็นหลักคิดง่ายๆที่ฉลาดล้ำ เพราะเมื่อเรามองดูผลทางด้านลบของการพัฒนาโลกทุนนิยมปัจจุบันอย่างวิพากษ์วิจารณ์ จะเห็นได้ว่าแนวคิดเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธที่เสนอมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนั้นเป็นแนวคิดที่มีความลึกซึ้งและทันสมัยเหมาะนำมาประยุกต์ใช้กับโลกทุนนิยมในปัจจุบัน ที่เรากำลังมีปัญหาวิกฤตทั้งทางเศรษฐกิจ การเมืองสังคมและระบบนิเวศ อันเนื่องมาจากความเห็นแก่ตัวแก่ได้ของมนุษย์ ความไม่สมดุลของการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเมือง ธรรมชาติและสภาพแวดล้อมทั้งในประเทศและทั่วโลกได้อย่างมากทีเดียว